สิบ คัมภีร์นักขายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เขียนโดย ออก เบนดิโน แปลโดยบัณฑิต อึ้งรังสี คัมภีร์ม้วนที่ แปด วันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่า ใบหม่อนสัมผัสกับอัจฉริยภาพของมนุษย์กลายเป็นผ้าไหม กองดินเหนียวสัมผัสกับอัจฉริยภาพของมนุษย์กลายเป็นปราสาท ต้นไซปรัสสัมผัสกับอัจฉริยภาพของมนุษย์กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ขนแกะสัมผัสกับอัจฉริยภาพของมนุษย์กลายเป็นฉลองพระองค์ของกษัตริย์ ถ้าใบไม้ ดินเหนียว ท่อนไม้ และขนสัตว์สามารถทวีคุณค่าของมันได้เป็นร้อยเท่าพันเท่าด้วยฝีมือมนุษย์ ฉันจะทำมันไม่ได้เชียวหรือ วันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่า ฉันก็เหมือนเมล็ดข้าวสาลีที่มีอนาคตสามแบบ ข้าวสาลีอาจถูกเก็บไว้ในกระสอบ สุมไว้ในคอก เพื่อรอวันให้หมูกิน หรืออาจถูกบดเป็นแป้งและทำเป็นขนมปัง หรืออาจถูกหว่านลงไปบนดินและปล่อยให้เติบโตจนออกรวงข้าวสาลีสีทอง ผลิตเมล็ดพันธุ์อีกนับพันจากแค่หนึ่งเมล็ด ฉันเป็นคล้ายเมล็ดข้าวสาลี แต่ต่างกันอย่างหนึ่ง ข้าวสาลีเลือกไม่ได้ว่าจะถูกใช้เป็นอาหารหมู บดเป็นขนมปัง หรือปลูกเพื่อให้ทวีจำนวน ฉันมีทางเลือกและฉันจะไม่ยอมให้ชีวิตตัวเองเป็นอาหารหมู หรือถูกบดใต้หินแห่งความล้มเหลวและความสิ้นหวัง เพื่อถูกบิออกและถูกกลืนกินตามความต้องการของผู้อื่น วันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่า การที่จะเติบโตและทวีคูณได้ เมล็ดต้องถูกปลูกลงไปในดินอันมืดมิด และความล้มเหลว สิ้นหวัง ความไม่รู้ และไร้สมรรถภาพของฉัน คือความมืดมิดซึ่งฉันถูกปลูกลงไปเพื่อรอวันสุกงอม บัดนี้ดั่งเมล็ดทั่วไปที่จะผลิดอกออกผลได้ก็ต่อเมื่อได้รับการบำรุงด้วยสายฝน แสงแดด และสายลมอุ่นๆ ฉันก็ต้องบำรุงร่างกายและจิตของตัวเอง เพื่อจะทำให้ความฝันเป็นความจริง แต่การที่จะเติบโตเต็มที่ได้นั้น ข้าวสาลีต้องพึ่งอำเภอใจของธรรมชาติ ฉันไม่จำเป็นต้องรอ เพราะฉันมีอำนาจที่จะเลือกชะตาตัวเอง วันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่า แล้วฉันจะบรรลุสิ่งนี้ได้อย่างไร อย่างแรกฉันจะตั้งเป้าหมายสำหรับวัน ต่อสัปดาห์ ต่อเดือน ต่อปี และสำหรับชีวิตฉัน ดังสายฝนที่ต้องตกก่อนข้าวสาลีจะออกรวง ฉันก็ต้องมีจุดประสงค์ก่อนที่ชีวิตฉันจะตกผลึก ในการตั้งเป้าหมายต่างๆ ฉันจะพิจารณาผลงานที่ดีที่สุดในอดีต และคูณมันไปอีกหนึ่งร้อยเท่า วิธีนี้จะเป็นมาตรฐานที่ฉันจะใช้ชีวิตในอนาคต ฉันจะไม่มีวันใส่ใจว่าเป้าหมายของฉันสูงเกินไป เพราะมันไม่ดีกว่าหรือที่จะพุ่งหอกของฉันไปที่พระจันทร์ แต่โดนแค่นกอินทรี แทนที่จะพุ่งหอกไปที่นกอินทรีแล้วโดนแค่ก้อนหิน วันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่า ความสูงของเป้าหมายจะไม่ทำให้ฉันกลัวเกรง แม้ฉันอาจล้มลุกคลุกคลานกว่าจะถึงเป้าหมาย ถ้าฉันล้มลงฉันจะลุกขึ้น และการล้มจะไม่ทำให้ฉันกังวล เพราะมนุษย์ทุกคนต้องล้มบ่อยครั้งกว่าจะถึงเป้าหมายสูงสุด จะมีก็แค่ไส้เดือนที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการล้ม ฉันไม่ใช่ไส้เดือน ฉันไม่ใช่ต้นหอม ฉันไม่ใช่แกะ ฉันเป็นมนุษย์ ปล่อยให้คนอื่นใช้ดินเหนียวสร้างถ้ำไป ฉันจะใช้มันสร้างปราสาท วันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่า และดังที่พระอาทิตย์ต้องให้ความอบอุ่นแก่พื้นดิน เพื่อให้ข้าวสาลีออกรวง คำสอนบนคัมภีร์เหล่านี้ก็จะช่วยให้ความอบอุ่นแก่ชีวิตฉัน และเปลี่ยนความฝันของฉันให้เป็นความจริง วันนี้ฉันจะก้าวข้ามทุกผลงานที่ฉันทำไว้เมื่อวาน ฉันจะปีนภูเขาของวันนี้อย่างสุดความสามารถ แต่พรุ่งนี้ฉันจะปีนให้สูงกว่าวันนี้อีก และวันถัดไปก็จะสูงกว่าพรุ่งนี้ การก้าวข้ามผลงานของคนอื่นนั้นไม่สำคัญ การก้าวข้ามผลงานของฉันเองนั้นคือทุกสิ่ง วันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่า เหมือนดั่งที่สายลมอันอบอุ่นช่วยข้าวสาลีจนเติบโตเต็มที่ สายลมเดียวกันจะช่วยพัดเอาเสียงของฉันไปหาผู้ที่อยากฟัง และถ้อยคำของฉันจะประกาศเป้าหมายของฉัน เมื่อพูดออกไปแล้วฉันจะไม่กล้ากลับคำ เพราะเกรงว่าจะเสียหน้า ฉันจะเป็นดั่งผู้ทำนายอนาคตตัวเอง และแม้ทุกคนจะหัวเราะเยาะ เขาจะได้ยินแผนของฉัน เขาจะรู้ความฝันของฉัน และฉันจะหมดทางหันหลังกลับ จนกระทั่งคำพูดของฉันกลายเป็นผลงานที่สำเร็จ วันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่า ฉันจะไม่ทำความผิดพลาดอย่างมหันต์แห่งการตั้งเป้าหมายเล็กเกินไป ฉันจะทำงานที่คนล้มเหลวไม่ยอมทำ ฉันจะตั้งเป้าให้เกินเอื้อมเสมอ ฉันจะไม่มีวันพอใจกับผลงานตัวเองในตลาด ฉันจะยกเป้าหมายให้สูงขึ้นเสมอทันทีที่บรรลุแล้ว ฉันจะพากเพียรเพื่อให้ชั่วโมงต่อไปดีกว่าชั่วโมงนี้เสมอ ฉันจะประกาศเป้าหมายให้โลกรู้เสมอ แต่ฉันจะไม่มีวันเป่าประกาศความสำเร็จ ปล่อยให้โลกเข้ามาหาฉันพร้อมคำสรรเสริญ และขอให้ฉันมีปัญญามากพอที่จะรับไว้ด้วยความอ่อนน้อม วันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่า ข้าวสาลีหนึ่งเมล็ดเมื่อทวีขึ้นไปร้อยเท่า จะออกรวงข้าวสาลีหนึ่งร้อยรวง นำไปคูณอีกหนึ่งร้อยเท่า สิบครั้ง จะสามารถเลี้ยงทุกเมืองในโลกนี้ แล้วฉันไม่ได้เป็นมากกว่าข้าวสาลีหนึ่งเมล็ดหรือ วันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่า และเมื่อทำเสร็จแล้ว ฉันจะทวีคุณค่าอีกครั้ง และอีกครั้ง และผู้คนจะทึ่งและพิศวงในความยิ่งใหญ่ของฉัน เมื่อเห็นคำสอนในคัมภีร์เหล่านี้ กลายเป็นความจริงในตัวฉัน เสียงอ่านโดยครูปาติส อ่านคัมภีร์ละ สามสิบ วันติดต่อกัน มีทั้งหมด สิบ คัมภีร์นะคะ นี่เป็นคำแนะนำของผู้เขียนค่ะ เซฟเก็บไว้ฟังอีกรอบเลยนะคะ แล้วพบกันคัมภีร์ที่เก้าค่ะ